ทำใจนะเพราะว่า เลขทุกเลขของอาจารย์หรือว่าของบางคนเนี่ยเขาก็คำนวณดีคิดดีแต่ว่าบางครั้งถ้ามันไปดังนะ จำคำอาจารย์ไว้เลยนะครับ หวยดังหวยซองดังๆหวยซองแล้วห้าเป็นแสนเนี่ยทำใจซะทำใจซะไม่เล่นงวดนี้ไปเล่นงวดหน้าก็ได้นะครับนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นขอทุกคนเข้าใจเออถ้าไปตรงอาจารย์ให้ไปตรงแล้วก็เป็นหวยดังก็ทำใจซะเนาะ งวดหน้าก็ยังมีนะครับ
ครับผม
ต่อมาก็มาเป็น อ่างวดนี้ก็แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง วันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ ข้างบนก็วิ่งศูนย์เหมือนเดิมอีกแล้วงวดนี้นะครับ
บนวิ่งศูนย์นะครับ
สามตัวบนมีหกศูนย์สาม
บนมีหกศูนย์สาม
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
สองตัวบนมีศูนย์สาม
มีศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
มีศูนย์ห้า
ศูนย์แปด
มีศูนย์แปด
ศูนย์เก้า
มีศูนย์เก้า
วงไว้ที่หกศูนย์ห้านะครับ
วงไปที่หกศูนย์ห้า
อ่าสองตัวก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับข้างบนนะงวดนี้
ครับ
นะครับ ข้างล่าง วิ่งห้านะครับ ข้างล่างวิ่งห้านะครับ
ล่าง
สองตัวมีห้าสอง
มีห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อาจารย์วงไว้ที่ห้าเก้าเก้าห้านะครับวันนี้ข้างล่างเน้นห้าเก้าเก้าห้านะครับ
เน้นห้าเก้าเก้าห้า
อ่าเน้นคู่นี้นะฮะ เพราะว่าเลขน่าจะมาได้สักทีแล้วเลขชุดนี้ห้าเก้าเก้าห้าน่าจะมาได้แล้วนะ
ปก เอ่อ ปกติมันก็จะเป็นเอ่อตัวเลขที่ว่ามัน มันจะครึ่งตลอดเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
จะเป็นอย่างนี้ อืม แล้วก็ให้สมาชิกนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยนะไว้ลุ้นกันนะคนละใบสองใบนะครับ ก็มีแปดเก้าห้า
อ๋อที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ครับ
มีแปดเก้าห้า
หกแปดห้า
แล้วก็มีหกแปดห้า
ครับ ของอาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เล่นให้มีสตินะครับอาจารย์ได้ปล่อยปลาไปแล้วนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆคนใดที่คิดว่าตัวเองยังอับโชคไม่มีโชคนะครับให้ลองปล่อยปลาดุกนะตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูด ท่านพูดมีในในนะครับการช่วยชีวิตเขาเขาก็จะช่วยเราเนี่ย มันเป็นผลพลอยได้ที่แปลกที่อาจารย์ ได้ประสบมากับตัวเองเลยกล้าพูดเลยอะ ว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
อาจารย์เสียจากอย่างหนึ่งแล้วก็มาได้อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกแปลกประหลาดเหมือนกันอาจารย์ก็คิดอย่างนี้นะตอนขอให้เพื่อนๆเล่นมีสตินะครับขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
เอา นะครับอาจารย์เพิ่นก็ คันเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นมาบ่โดนเนี่ยนะครับ เพิ่นก็สิมาให้แนวทางเพิ่นวางแนวทางให้นะครับผมสิเปรียบเทียบให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเรื่องงวดก่อนนี่เพิ่นให้บนเนี่ยนะครับมันออกลาง นะครับ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งศูนย์คือเก่านะครับตัวเลขเพิ่นก็มาแบบเก่าเลยนะครับ มาคล้ายๆของเก่าเลย นะครับผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ นะครับบนนี่เพิ่นให้มาแบบเก่าเลย แบบเก่าเป๊ะ นะครับ หกศูนย์สาม หกศูนย์ห้านะครับ เห็นบ่ครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามามีหกศูนย์เก้า มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แต่เพิ่นตัดศูนย์หกออกเพราะว่าศูนย์หกมันออกไปแล้วเพิ่นเพิ่นก็น่าคิดว่ามันออกไปแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้เด่นศูนย์ห้านะครับนี่ ส่วนล่างนี่เพิ่นให้วิ่งห้าไปฟันห้าเก้าหางเดียว เป็นแนวทางของ อาจารย์หวังดีนะครับ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกสิ่งทุกอย่างกับบ่แน่นอนนะครับ นี่ผม ขอเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับนี่ เห็นว่าครับ เพิ่นให้หกศูนย์สาม แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สามนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมา มันออกศูนย์หกเพิ่นก็บอกว่ามันบ่ถูกเพราะเพิ่นให้ล่างมันออกบนนะครับ งวดนี้ เพิ่นให้บนจังซี่นะครับ เพิ่นให้เด่นศูนย์คือเก่านะครับให้เด่นศูนย์คือเก่า มีศูนย์ หกศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า ตัดสองตัวมีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับล่างนี่เพิ่นก็ให้เด่นห้า เอา เด่นห้าสิมีห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า เน้นห้าเก้านะครับวิ่งห้าตัวเดียว ส่วนเพิ่นว่าคันเห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้แน่นะครับก็มีแปดเก้าห้า หกแปดห้านะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นว่าแม่นมันบ่มาตัวหนึ่งมันก็สิมาตัวหนึ่งมันอาจจะเป็น เลขท้าย สามตัวก็เป็นได้นะครับ หรือคันเห็นอยู่เลขหน้าก็เอาเลขหน้าเด้อครับเด้อ อาจารย์นี่เพิ่นบอกนี่มักสิมาคือกันนะครับมักสิมาคือกัน ก็บ่แน่นอนนะครับ ทุกอย่างก็บ่แน่นอนพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมได้เด้อครับ แนวทางการคำนวณสูตรคำนวณมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับอาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจ อาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นมั่นใจ แต่ว่ามันจะออกของผู้ใดมันจะเข้าของผู้ใดก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านผู้ชมก็ พิจารณาให้ดีนะครับวิเคราะห์ให้ดีใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุด อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้ ก็ซ้ำว่านะครับ ล่างนี่เพิ่นเน้นห้าบนเพิ่นเน้นศูนย์และบนนี่เพิ่นไปเน้นศูนย์ห้า ล่างห้าเก้าก็ซ้ำว่าเน้นๆก็สิมีอยู่สองคู่นะครับคือห้าเก้ากับศูนย์ห้า นะครับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็เปลี่ยนแนวทางนะครับให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อก็ให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนครับจังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ